แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งเรื่องจักขุปาลเถระ หน้าสิบแปดตั้งแต่อัฏฐเตคันตวาเป็นต้นไป อัฏฐครั้งนั้นเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรเจสุงกราบทูลแจ้งแล้วตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้าอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจักขุปาลเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าจักขุบาล ปานเกยังสัตว์มีปราณทั้งหลายพหูมากมาเรสิให้ตายแล้ว จินตเนนะด้วยอันคิดอิติว่าอหังอันว่าเราจังกมามิจะจงกรมอิติดังนี้อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาปุชิตรัสถามแล้วอิติว่าปนะก็โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นปานเกยังสัตว์มีปราณทั้งหลายมาเรนโตให้ตายอยู่ตุมเหหิอันเธอทั้งหลาย ทิโถเห็นแล้วกิงหรืออิติดังนี้ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นปานเกยังสัตว์มีปราณทั้งหลายมาเรนโตให้ตายอยู่อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายทิโถเห็นแล้วน่าหามิได้อิติดังนี้สถาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายนปัสสถะย่อมไม่เห็นตังเถรังซึ่งพระเถระนั้น ยถาฉันใดเอวะนั่นเทียว โสปิเถโรอันว่าพระเถระแม้นั้นนปัสสติย่อมไม่เห็นปาเนซึ่งสัตว์มีปราณทั้งหลายเตเหล่านั้นตถาฉันนั้นภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรณเจตนานามะ ชื่ออันว่าเจตนาอันเป็นเหตุให้ตาย ขีณาสวานางของพระขีณาสพทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปนิสัยเยครั้นเมื่ออุปนิสัย อรหัตตัสสะแห่งความเป็นแห่งพระอรหันต์สติมีอยู่ เถโรอันว่าพระเถระอันโทเป็นผู้บอดชาโตเกิดแล้วกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอันโทเป็นผู้บอดชาโตเกิดแล้ว อัตนากตกรรมวเสนะด้วยอำนาจแห่งกรรมอันตนกระทำแล้วอิติดังนี้ ขีดกรรมวเสนะด้วยอำนาจแห่งกรรมอัตนาอันตนกตะขีดกระทำแล้วอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วอิติว่า กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไรเตนะจักขุปาลเถเรนะอันพระเถระชื่อว่าจักขุบาลนั้นกตังกระทำแล้วอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสุนาถะจงฟังอิติดังนี้อาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิติว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้ว พาราณสีราเชครั้นเมื่อพระราชาผู้ทรงเป็นใหญ่ในแว่นแคว้นชื่อพาราณสีปุคลังยังบุคคลกาเรนเตทรงให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาพาราณสียังในพระนครชื่อว่าพาราณสีเวชโชอันว่าหมอเอโกคนหนึ่งจริตวาเที่ยวไปแล้วคามะนิคเมในบ้านและนิคมกโรนโตกระทำอยู่เวชกรรมมังซึ่งการงานของหมอทิสวาเห็นแล้วอิทธิงซึ่งหญิงจักขุทุพพลังผู้มีจักษุมีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วเอกังคนหนึ่งปุชิถามแล้วอิติว่าอภาสุกังอันว่าความไม่สำราญเตของเธอกิงอย่างไรอิติดังนี้สาอิทธิอันว่าหญิงนั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าดิฉันนปัสสามิย่อมไม่เห็นอักขีหิด้วยในตาทั้งหลายอิติดังนี้ โสเวชโชอันว่าหมอนั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำเภสัชชังซึ่งยาเตแก่เธออิติดังนี้สาอิทธิอันว่าหญิงนั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่าสามีข้าแต่นายตวังอันว่าท่านกโรหิจงกระทำอิติดังนี้ โสเวชโชอันว่าหมอนั้นปุชิถามแล้วอิติว่า ตวังอันว่าท่านทัสสิจักให้กิงวัตถุงซึ่งวัตถุอะไรเมแก่เราอิติดังนี้ สาอิทธิอันว่าหญิงนั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่าสเจท่าว่าตวังอันว่าท่านสักขิสสิจักอาจกาตุงเพื่ออันกระทำอักขีนิซึ่งในตาทั้งหลายเมของดิฉันปากติกานิให้เป็นอวัยวะตั้งอยู่ตามปกติไซ อหังอันว่าดิฉันสัตถิงกับปุตตทีตาหิด้วยบุตรและธิดาทั้งหลายทาสีเป็นทาสเตของท่านภวิสามิจักเป็นอิติดังนี้โสเวชโชอันว่าหมอนั้นสัมปติชิตวารับพร้อมแล้วอิติว่าตยาวุตวัจนังขีดวัจนังอันว่าคำตยาอันท่านวุตตะขีดกล่าวแล้วตยาวุตตวัจนังอันว่าคำอันท่านกล่าวแล้วสาธุเป็นคำยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ สังวิทหิจัดแจงแล้วเภสัชชังซึ่งยา อคีนิอันว่าในตาทั้งหลายปากติกานี้เป็นอวัยวะตั้งอยู่ตามปกติอเหสุงได้เป็นแล้ว เอกเพสเชนะด้วยยาขนานเดียวเอวะนั่นเทียวสาอิถีอันว่าหญิงนั้นจินเตสิคิดแล้วอิติว่าอหังอันว่าเราปฏิชาเนงปฏิญญาแล้วอิติว่า อหังอันว่าเราสัพพุตทีตาผู้เป็นไปกับด้วยบุตรและธิดาทาสีเป็นทาสภวิสามิจักเป็นอิติดังนี้เอตัสสะเวชสสะแก่หมอนั่นปณะส่วนว่าโสเวชโชอันว่าหมอนั้น สมุทธาจริสติจักประพฤติร้องเรียกมังซึ่งเราสันเหนะด้วยคำอันอ่อนหวานนะโขหามิได้แล อหังอันว่าเราวันเจตสามิจักลวงนางเวชชังซึ่งหมอนั้นอิติดังนี้ สาอิทธิอันว่าหญิงนั้นปุถาผู้เวชเชนะอันหมออาคันตวามาแล้วปุถาถามแล้วอิติว่า พัทเทดูก่อนนางผู้เจริญอคิยุคคังอันว่าคู่แห่งในตากีทิสังเป็นเช่นไรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เวชเชนะอาคันตวากีทิสังอคิยุคคังพัทเทโหติอิติปุถาผู้อันหมอมาแล้วถามแล้วว่าดูก่อนนางผู้เจริญอันว่าคู่แห่งในตาเป็นเช่นไรย่อมเป็นดังนี้อาหากกล่าวแล้วอิติว่าอคีนิอันว่าในตาทั้งหลายเมของดิฉันรุชชิงสุเสียดแทงแล้วโถกังหน่อยหนึ่งปุเพในการก่อนอิธานิในการนี้ตานิอขีนิอันว่าในตาทั้งหลายเหล่านั้นรุชชันติย่อมเสียดแทงอติเรกตรังยิ่งเกินอิติดังนี้เวชโชอันว่าหมอจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอยังอิทธิอันว่าหญิงนี้ มังวันเจตวากินจิวัตถุงอทาตุกามาขีดกามาเป็นผู้ใคร่ตุงเพื่ออันวันเจตวาลวงแล้วมังซึ่งเราอทาไม่ให้กินจิวัตถุงซึ่งวัตถุอะไรอะไรโหติย่อมเป็นมังวันเจตวากินจิวัตถุงอทาตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันลวงซึ่งเราแล้วไม่ให้ซึ่งวัตถุอะไรอะไรโหติย่อมเป็นอโทอันว่าความต้องการเอตายะอิทธิยาทินภติยาขีดพัติยาด้วยค่าจ้างเอตายะอิทธิยาอันหญิงนั่นทินนะขีดให้แล้วโหติย่อมมีเอตายะอิทธิยาทินนะพัติยาด้วยค่าจ้างอันหญิงนั่นให้แล้วโหติย่อมมีเมแก่เรานะหามิได้อิธานิในการนี้อหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำตังอิทธิงซึ่งหญิงนั้นอันทางให้เป็นคนบอดอิติดังนี้ขั้นตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนอาจิกขิบอกแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความตังนั้นภริยายะแก่ภรรยา สาภริยาอันว่าภรยานั้นตุนหีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้วโสเวชโชอันว่าหมอนั้นโยเชตวาประกอบแล้วเภสัชชังซึ่งยาเอกังขนานหนึ่งคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสาอิทิยาของหญิงนั้นวัตวากล่าวแล้วอิติว่าพัทเทดูก่อนนางผู้เจริญตวังอันว่าท่านอัญชาหิจงหยอดเภสัชชังซึ่งยาอิมังนี้อิติดังนี้ตังอิทถิงยังหญิงนั้นอัญชาเปสิให้หยอดแล้วอขีนี้อันว่าในตาทั้งหลายทเวสองวิชายิงสุดับแล้ววิยราวกะทีปสิกขาอันว่าเปลวแห่งประทีปโสเวชโชอันว่าหมอนั้นจักขุปาโลเป็นจักขุบาลอโหสิได้เป็นแล้วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายมะมะปุตเตนะกตกรรมังอันว่ากรรมอันบุตรของเรากระทำแล้วมะมะปุตเตนะกตกรรมัง ขีดกรรมังอันว่ากรรมปุตเตนะอันบุตรมะมะของเรากตะขีดกระทำแล้วตถาในการนั้นอนุพันธิติดตามแล้ว ปัจฉโตปัจฉโตข้างหลังข้างหลังหิจริงอยู่ปาปกรรมมังนามะเชื่อว่ากรรมอันลามกเอเตนั่นอนุคัจฉติย่อมไปตามทุรังวหโตภริวัฏทัสสะปะทังจักกังอนุคัจฉันตังวิยะวิยะราวกะจักกังอันว่าล้อ อนุคัจฉันตังหมุนไปตามอยู่ปะทังซึ่งรอยเท้าภริวัฏทัสสะของโคตัวเนื่องด้วยกำลัง วหโตตัวนำไปอยู่ทุรังซึ่งแอก อิติดังนี้ทุรังวหโตภริวัฏทัสสะปะทังจักกังอนุคัจฉันตังวิยะ ราวกะอันว่าล้อหมุนไปตามอยู่ซึ่งรอยเท้าของโคตัวเนื่องด้วยกำลังตัวนำไปอยู่ซึ่งแอกอิติดังนี้กเทตวาครั้นตรัสแล้ววัตถุงซึ่งเรื่องอิมังนี้คเตตวาทรงสืบต่ออนุสนธิงซึ่งอนุสนธิธรรมราชาผู้ทรงเป็นพระราชาเพราะธรรม อาหาตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้อิติว่า ธรรมานว่าธรรมทั้งหลายมโนปุพพังคมามีใจเป็นสภาพถึงก่อน มโนเศรษฐามีใจเป็นสภาพประเสริฐที่สุด มโนมยาอันสำเร็จแล้วแต่ใจ เจหากว่าปุคโลอันว่าบุคคลมนสามีใจปทุเถนะอันอันโทษประทุษร้ายแล้วภาสติวากล่าวอยู่หรือกโรติวาหรือว่ากระทำอยู่ไซ ทุกขังอันว่าทุกข์ อนเวติย่อมตามไป นางปุคลังซึ่งบุคคลนั้นตโตติวิทาทุจริตโตเพราะทุจริตอันมีอย่างสามนั้นทุรังวหโตภริวัฏทัสสะปะทางจักกังอนเวนตังอิวะเพียงดังอันว่าล้อหมุนไปตามอยู่ซึ่งรอยเท้าของโคตัวเนื่องด้วยกำลังตัวนำไปอยู่ซึ่งแอกอิติดังนี้อิวะเพียงดัง จักกังอันว่าล้อ อนเวนตังหมุนไปตามอยู่ปะทังซึ่งรอยเท้าภริวัฒสะของโคตัวเนื่องด้วยกำลังวหโตตัวนำไปอยู่ทุรังซึ่งแอกอิติดังนี้ปฏิฐาปิตมัตติกังสาสนังราชมุทธายะลัญชันโตราชาวิยะ ราวกะอันว่าพระราชาผู้ประทับอยู่ซึ่งพระราชสาร มีดินเหนียวอันอันพระองค์ทรงให้ตั้งไว้เฉพาะแล้ว ด้วยตราของพระราชา วิยะราวกะราชาอันว่าพระราชา ลัญชันโตผู้ทรงประทับอยู่ สาสนังซึ่งพระราชสาร ปฏิฐาปิตมัตติกัง มีดินเหนียวอันอันพระองค์ทรงตั้งไว้เฉพาะแล้ว ราชมุทธายะด้วยตราของพระราชา